ครับสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ทุกคนครับผม วันนี้เรามาปั่นจักรยานกันครับผม วันนี้เราปั่นได้ 28 กิโลเมตร ช่วงนี้เหมือนแบบว่าฟ้ามืดไวอ่ะโอ้โห ออกมาได้แป๊บๆพระอาทิตย์จะตกดินซะแล้วอ่ะโหอย่างไว หลังจากที่เราไปปั่น100โลมาได้2ครั้งตอนนี้เราก็เริ่มทำความเร็ว30บวกได้แบบ ยาวขึ้น ได้ถึงเท่าที่สังเกตได้ประมาณ2นาทีได้แล้วจากตอนแรกลองแค่ได้แค่นาทีเดียวนะ ตอนนี้ไป2นาทีละ30บวกทำได้ละ <laughs> วันนี้ถนนเส้นนี้ลมมันต้านหน่อยปั่นยากหน่อยแต่ก็ยังพอปั่นได้ ตอนออกมาปั่นแรกๆเราจะซ้อมแบบความเร็ว30เราจะใช้ประมาณ1นาที ตอนนี้เราวิ่งได้เกินนาทีก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งแล้วโอ้ แจ่มว้าว จริงๆเสือภูเขาเราตั้งใจว่าวิ่ง30นิดๆก็โอเคแล้วแบบลากได้ทั้งทางนะโห พอใจแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับบางทีมันก็ไปไม่ถึงนะเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวนี้เราซ้อมแบบว่าปั่นวันเว้นวันวันนี้ปั่นพรุ่งนี้ก็วิ่งสลับไปสลับมาอย่างเงี้ย ไอสายรัดกล้อง ที่ติดกับอกนี่มันเริ่มย้วยอีกแล้วโอ้โหกล้องมันสายไปก็สายมานะ ภาพไม่ค่อยชัดเลย แล้วก็สังเกตแบบฟ้าเริ่มมืดอ่ะ กล้องมันเริ่มจับเซ็นเซอร์ ไม่ค่อยได้ละภาพสั่นสะท้านเลย ความสว่างไม่พอเพียงประมาณนั้นนะ ช่วงที่แบบว่าโพเพพระอาทิตย์มันจะล่วงดินแล้วเนี่ย ภาพแบบสะท้านมากอะ แล้วไอ้สายรัดกล้องที่มันติดอกเรานี่มันก็โอ้โหมันหย่อนอีกแล้วอะ มันก็พากัน ภาพเบลอไปหมด ตอนแรกว่าจะออกซอยนี้ ถ้าออกซอยนี้ก็ถึงบ้านเลยมันจะได้แค่27กิโล คิดไปคิดมาขออีกสักโลเอาสัก28 26 27นี่มันหลายเทปแล้ว <laughs> รอบนี้ขอ28เดี๋ยวต้อง service สายรัดอกใหม่ละโอ้โหหย่อนเกิน ภาพเบลอหมด ขออภัยในความไม่สะดวกเรื่องภาพเบลอเลยครับผมขอโทษที เดี๋ยวจะปรับปรุง GoPro นี่มันก็โหดเนาะโอ้โหกล้องที่อกมันแกว่งไปแกว่งมาไม่นิ่งนะเนี่ย ภาพแบบ มันก็แทบจะแบบ มันก็ยังดีกว่า ใช้มือถือถ่ายเนาะถ้าเป็นมือถือถ่ายนี่แกว่งปวดหัวไปแล้ว แต่นี่ก็เกือบปวดหัวเหมือนกันเนี่ย <laughs> โอเคครับผมผมได้28โลแล้วเดี๋ยวขอจบการบันทึกเทปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมบ๊ายบายไปแล้ว